เฮ้ย มาดิ สวยท่านผู้ชม โอ้โห จัดไปฮะ คูณ20ท่านผู้ชม 2,000 กว่า ไอ้บ้าเอ้ย ดูท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ 3,184 บาท อย่างเอานะคะ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เงียบเกินไปหรือเปล่า เพิ่มเบ็ดไปเลย 30 ท่านผู้ชม สำหรับใครนะที่อยากจะลองหรืออยากจะเข้ามาปรึกษาอะไรก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมใหม่ค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Butterfly นะคะนะ ซากุระผีเสื้อนั่นเองนะคะ มาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะมากับทุน 50 บาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคะ กับทุน 50 นะคะ แต่บอกก่อนเนาะว่าคลิปนี้นะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะจ๊ะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอ่ะ โอเค มาวันนี้นะคะ ขอไม่ดูตารางอัตราจ่ายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มา 50 นะคะ เล่นเบ็ด 5 บาทนะท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เปิดแรก สวยฮะ จัดไปยังไง free spin โอ้โห มาตัวเดียว เฮ้ยเอ้ย ยังไงฮะ free spin ตัวที่3มาหรือเปล่าท่านผู้ชม เฮ้ย ยังไง โอ้โห ตัวสุดท้ายคือชึบ เฮ้ยชึบ โอ้โห ก็มาดิ free spin มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 8 หมุนฟรีจัดไป ทุน 50 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะท่านผู้ชม <sighs> เหนื่อยใจจริงๆ สวยฮะ จัดไปดี ดักแด้ท่านผู้ชม นี่นะคะ วายนะคะ หนอนนะ มันก็จะเป็นดักแด้นะท่านผู้ชมค่อยมาเป็นผีเสื้อนะคะ ประมาณนี้เลย นั่นแหละ จัดไปฮะ โอ้โห คูณ25 โอ้ย ได้มาเท่าไหร่ 50เฮ้ย น่าเสียดายนะคะ เมื่อกี้นี้นะ วายมา โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่า 8 หมุนฟรีได้มา 86 ท่านผู้ชม โอ้ย อ่ะ เพิ่มเบ็ดไปเลย 10 บาทนะ เปิดแรกมาก็โอเคละ เฮ้ย สวย จัดไปดิฮะ วายลงมาท่านผู้ชม ยังไง รออะไรล่ะครับ นอนๆ ลงมาอีกดิ โอ้โห เต็มจอไปดิท่านผู้ชม คูณ 10 ฮะ โอ้โห จัดไป โอ้โห อย่างเอาเรื่องอะบอกเลย โอ้ มาดิ สวยฮะ โอ้โห ก็มาดี คูณ25ท่านผู้ชม รออะไรล่ะฮะ โอ้โห 370 อุ้ย 1,311 บาทท่านผู้ชม โอ้โห นี่แค่ bet 10 บาทนะเนี่ย โอ้โห ถ้า free spin มาอีกนี่ โอ้โห อย่างเอา บอกเลย เอาไง bet 20 ไปดูกัน สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ยังไงดอกบัว โอ้ย เฮ้ย มาดิ สวยท่านผู้ชม โอ้โห จัดไปฮะ คูณ20ท่านผู้ชม 2,000 กว่า ไอ้บ้าเอ้ย ดูท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ 3,184 บาท อย่างเอานะคะ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เงียบเกินไปหรือเปล่า เพิ่ม bet ไปเลย 30ท่านผู้ชม สำหรับใครนะที่อยากจะลองหรืออยากจะเข้ามาปรึกษาอะไรก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอ้ มา free spin เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 8 หมุนฟรีนะท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกันเลยจ้า นี่ทุน 50 บาทนะคะทำกำไรได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชม โคตรเบอร์นะคะ บอกก่อนเลย โอ้โห อย่างเอาฮะ จัดไป โอ้โห ก็มาดินอนๆ โอ้ย สวยงามฮะ คูณ 989 บาทยั่วๆจ้า โอ้ย อะไรครับเนี่ย ยังไง free spin โอ้โห มา2ตัวก็บวกนะคะ ถ้ามาในระหว่าง free game นะท่านผู้ชม เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้า free spin มา2ตัวก็บวกมาเป็น3บวก3 free spin ถูกปะ ประมาณนี้ แจ๋ว มาดิ โอ้โห สวยฮะ จัดไปท่านผู้ชม โอ้โห คูณ25 เอ้ย คูณ9โห คูณ25นะ คูณ25นะ ของแท้ จังหวะนี้ค่ะ ของแท้ 699 บาท เหลือ2หมุนฟรีท่านผู้ชมไปดูกัน ทุน50 บาทนะคะ โอ้โห กำไรเน้นเลย 5,000 กว่าบาทท่านผู้ชม มาดิ โอ้ เฮ้ย อย่างเอาเลยว่ะ ของแท้จริงๆนะคะ แบบนี้ โอ้โห 560 บาทมารอบสุดท้าย โอเค รวมยอดกันนะคะ 11 หมุนฟรีนะคะ ได้มา 1,635 บาท โอเค ถือว่าได้อยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะคะ ทุน 50 บาท ได้กำไรมา 6,000 กว่าบาทแล้ว อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง
มีหนังแดงและจะกินน้ำส้วง มีน้องช่วงแล้วก็กินน้ำแดงแล้วก็ไม่แรง